อ่ะชนแก้ว
พี่คะพี่คะมีรถมารับค่ะ
มาชน
ไอ้หยง ผู้หญิงที่พี่เคยรักนะ เหมือนทักษิณไม่มีผิดเลย ขนาดเอาเชือกวิเศษไปลาก แม่งยังไม่ยอมกลับเลย
ถ้าความรักอ่ะเป็นแบบนี้ผมขอเป็นประวิตรดีกว่า
เป็นยังไงล่ะโก
ไม่รู้ ก็ผมบอกแล้วไม่รู้ ยังไงผมก็ไม่รู้
เออ เมียพี่ก็เหมือนประยุทธ์ไม่มีผิด
เหมือนยังไงเหรอพี่หยง
แม่งไล่ยังไงแม่งก็ไม่ยอมไปสักที
อ่ะชนแก้ว
พี่คะพี่คะมีรถมารับค่ะ
รถอะไรเหรอ
อ๋อเห็นว่ารถปรับทัศนคติค่ะ
ฮะ
ฮะ
รถป่าทัศนคติ
รถปรับทัศนคติ
ผมไม่รู้จักพวกพี่นะขอตัวก่อนละ
เออพี่หยงผมไปก่อนนะ
มึงสองตัวไปแล้วกูจะอยู่ทำไมอ่ะ
อ้าวไปไหนกันหมดเนี่ยแล้วหนูจะอยู่ทำไมเนี่ย อ๋อเห็นว่ารถปรับทัศนคติค่ะ
ผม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 ไม่รู้จักพวกพี่นะขอตัวก่อนละ